สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาฝึกอ่านคำพื้นฐานชุดที่1คำที่1ถึง35พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ก็ ก็ กบ กบ กระจก กระจก กระจุย กระจุย กระดิ่ง กระดิ่ง กระดุม กระดุม กระโดด กระโดด กระต่าย กระต่าย กระถิน กระถิน กระเทียม กระเทียม กระเบื้อง กระเบื้อง กระป๋อง กระป๋อง กระเป๋า กระเป๋า กระโปรง กระโปรง กระรอก กระรอก กลัว กลัว กว่า กว่า กอด กอด ก่อน ก่อน กะ กะ กะทิ กะทิ กะละมัง กะละมัง กัด กัด กัน กัน กับ กับ กา กา กาง กาง กางเกง กางเกง กาแฟ กาแฟ กาย กาย เก้า เก้า กำเนิด กำเนิด กำลัง กำลัง กิน กิน กี่ กี่